ขอให้บุญนำพาบุญสร้างมานำพาร่มเย็นขอเทวาช่วยข้าได้เห็นเป็นลูกชายได้
ขอประชาสัมพันธ์ถึงท่านเจ้าของรถมิตซูบิชิท่านเจ้าของรถมิตซูบิชินะครับหมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูสองสองสี่เจ็ดกรุงเทพมหานคร หนึ่งกไก่นหนูสองสองสี่เจ็ดกรุงเทพมหานครมิตซูครับและรถยนต์ซูซูกิ กงรเรือเก้าห้าแปดเจ็ด นครราชสีมาเก้าห้าแปดเจ็ดนครราชสีมาสองสามครับเคลื่อนรถกันด้วย พี่น้องเสียงเพลงเสียงคอนเสิร์ตจบลงไปบันนี้เข้าสู่บรรยากาศเสียงหลองเสียงลำเอาแบบร่ำเรื่องต่อเตยน้องพี่น้องได้มวลกันครับกับนิทานเรื่องคนใจเบาทำตาสว่าง
สุขสวัสดิ์ที่ท่านน้อง แฟนแฟนเพิ่นผู้มาสอน หมอลำเรื่องเมืองขอนแก่น ผู้ฟังเอ้ยกล้าขอบคุณทั่วแควนบ่มีได้ว่าสิลืม ปฐมมาถึงสินยังป้าเปื้ม พอแรงซอยคอยหนุนถือเป็นบุญคุณหลายอย่ายายให้ฟังบัน บทประพันธ์เขียนไว้แนมดูก้อนใจ ขอกล่าวทางนครใหญ่ รอดีพระเมืองเมืองพวงความเจริญ วิภลาเตือน พญาใหญ่มาขอองค์วันลาปรารถนาอยากได้ บุตราไทยของความคัน
บัดนี้พัฒนาน้อยเมียมิงสงกเกษม สุภัตตาอนันต์นางอยู่เฮียงเคียงทาง สำลักยิ่ง บ่มีใจไว้ ว่า มีอย่างเดียวเท่านั้นบุตรน้อยหากบ่มี แต่บ่ได้มือนี้ มันแสนที่พันละนา หลังจากขอบุตรต่อองค์เทวาแล้ว ใส่คือแก้ วใจประคันยาวจอ คือตาหลังแต่นอพักคันได้ไงบ้าง คนมีแนวเจ้าฟ้าเกิดห่วงคือขอ อาจจะจำใจเหลือหากได้เกิดเมืองบาง องค์ภาษานิทานให้คอยกู มีวินา ตั้งแต่ขอทางไทย พระท่านครองกาย นี่นะ
ขอเรียกสกานิดนึงครับพี่ใหม่กับพี่ยุ้ยคุณใหม่กับคุณยุ้ยเด้อมารับหมูเนี่ยเด้อเราเมาคักตอนนี้เราหมุนเข้ามาดังตัง หนักเวทีของที่งานประถมครับอยู่ฝั่งขวามือเวทีซ้ายมือของท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามารับด่วนด้วยนะครับ เพื่อนไส้เสือสายเดียวนี่ไล่กับผู้บวชเราเมาตอนนี้ก็นอนอยู่ด้านในเวทีเลยนะครับเดี๋ยวมารับด่วนคุณใหม่กับคุณยุ้ยเข้ามารับเพื่อนด่วนนะครับในเวทีประถมขอบคุณครับ
คุณไม่คุณไม่ไปแต่คุณไม่แก่เปะแต่เรามูเด้อ
บอแมนอันนี้อันนี้พระเอกไหม
ขอบคุณทีมงานโฟกพนครโคราชเด้อเอายุ่ใส่บอลเสียงทีมงานโฟกเนี่ย โอ้คือหลายเถอะ ผู้ฟังเอ๋ยองค์เจ้าฟ้าพญาเมืองผู้ครองลา ทว่าเราวดีอยู่ยันเกษมมิ่งหงเจริญ มีเมียแก้วมาเหสีเข้าห่วงสุภาตาแก่ไทยแพงยิ่งกว่าตา
หม่อมนางลาสุภตาถวายที ได้ทำพระราบดีหม่อมพระนางลาดอนสนองเจ้าผู้ของลูกหม่อมฉันถวายบังคมเสด็จพี่เพคะ
ความสุขจงมีเจ้าเถิดเมียรักของพี่สุภตา พระขันเจ้าต่างเก่าบักคือหลังเข้าไปขอบุตรตาตนเกิดมาอยู่ในท้องสุภตาเป็นอะไรนะฮะ
เสด็จพี่ในข้าน้องมองพระนางเกิดแล้วหากคุณท่านที่เป็นคนบอกให้บอกคือบางหลวงเขา หลังจากที่มองฉันกับเสด็จพี่ได้ไปขอลูกจากองค์ไทยเองมองฉันก็ได้ตามพระท่านแต่ตอนนี้พระท่านของมองฉัน มันคือช่วงเย็นที่ปกติที่เสด็จพี่
มันก็เปิดไม่ไม่ก็ดังเลย
แม่นแล้วเพคะ ท้องนะว่าสิไงคักไงแน่เลี้ยวไปไกลๆว่ามันซ้ำเล่าสร้างไปขังวันหันสองโตสามโต ใหญ่เกินประมาณเพคะ
แม่เราสนมแม่ สุบัตตา แล้วพระอาจารย์ของน้องตอนนี้เป็นอะไรกันนะ
เสด็จพี่มองฉันตื่นขึ้นที่ตอนเช้าอยากไปป่าพระราชา จิตอยากว่าเพื่อนหลอกไปลองสายนะคู่ตัวอยากได้ดวงจันทร์นะคู่ดวงจันทร์ ขึ้นตรงว่าเหนือสี ในพระท่านตอนนี้ผมเพิ่งไปกับเราดีโอ้ยเสด็จพี่
ปวดท้อง
มองฉันปวดท้องใช่ไหม
สุภตาปวดท้อง
มองฉันเจ็บ
โอ้ย ทำไมเห็นสีเจ็บท้องสิคลอดลูกมาแท้
มองฉันไปเจ็บด้วยกันเพคะ
เจ้าก็สิคลอดลูกกี่ได้ฮะ
ว่าฉันปวดท้ายเพคะ
เอาตัวไปเข้าห้องน้ำเลยนี่
ไปห้องน้ำ
เจ็บ
ไปตามหมอหลวงได้แล้ว
อ้าว
เจ็บท้องจะคลอดลูก
สิไปตามหมอหลวงยังไง พ่อแม่ม่อมฉันจะเป็นหมอตำแยฉันจะเป็นหมอตำแยฉันทับพ่ออะไร
เราก็เอาหมอตามนี้เราจะเอาหมอหลวงไปด้วยนี่
ฉันจะไหวแล้วเสด็จพี่
โอ้ย
สุภตาทำสติไปถามนะ
เอ๋สีออกลูกกันเนี่ย หมอ
เด็กมาเนี่ย
หมอ
แม่
หมอหลวง
แม่มาทำมาแม่มาไปแล้วเขาไม่เห็นสีสิพ่อเราเนี่ย
หมอหลวง ก็บอกแล้วว่าเอามันผันไปที่แรกเลยกันแล้ว เอาเบ๊กเบ๊ก
สุภาษาสุภาษาทำใจดีๆนะน้อง
อันว่าความเจ็บนี้มันปวดละลาย
สุภาษาเป็น
เป็นออกมาเป็นชายสังกายแน่ จอ
ออกแล้วเพคะออกแล้ว
เป็นโอรสและธิดาเนี่ย
เป็นเผารถเพคะ
แม่จะสอนกันเลยได้ หาวงามมาลูกไทย
ออกแล้วเพคะออกแล้ว
คนนี้คือส่งขาขาดเดียวเป็นผู้หญิงผู้ชายฮะ
พระโอรสเพคะ
เป็นพ่อโอรสที่แน่
โอ้
แม่จะถามอีกก็ได้อ้วนไทยแม่ลูกสาว
ออก
โอ้ย
ออกแล้วเพคะ
คนนี้เป็นโอรสธิดาเนี่ย
เป็นพระโอรสเช่นเคยเพคะโอ้แปดสามออกทีเดียวคุ้มค่าสามคนเลย
สุภาษา
เอาละนะข้านี้คือเป็นสีปวดคอ
เอา
เป็นก็ได้พอบ่พอข้าวเจ้าก็โห
ออกแล้วเพคะ
เป็นโอรสธิดาเนี่ย
เป็นพระโอรสสี่คนเลยเพคะ
เสด็จพี่
สุภาษาไหวบ่
ลูกเอาไปไหนเสด็จพี่
สุภาษา วิ่งว่าวิ่งวันขอเข้ามีองค์เทว่าม่วนมอพอกุมารแก่นไทยมาพร้อมแล้วสี่พระองค์ฉันจะมีของเขาอยู่นะสุภาษานะ
สี่พระองค์
เสด็จพี่
เป็นผู้ชายล้วนๆ
องค์เทพที่มาสมบอกบอกมาตั้งเสียมองฉันทางนี้ ที่ว่าเป็นบุญของมาเรื่องของให้ยิ่งไรบ่เห็น
แม่เรา แม่
เพคะ
เราติดตั้งชื่อพระกุมารทั้งสี่ของเราที่บัดนี้องค์แรกที่ใส่กันแน่ฮะ
อันนี้องค์ที่หนึ่งเพคะ
องค์แรกเขาเสพพระนามว่าพระโอรสพันธลาชแด่เด้อ
พระโอรสพันธราชมวลเอาตัว
เอา ก็เพื่อนเป็นทัวร์ที่เย็นนี่
องค์ที่สอง
องค์ที่สองพระเสพพระนามว่าพระโอรสเพชรรัตน์
พระโอรสเพชรรัตน์มวลเอาอมาตย์ พระโอรสองค์ที่สามเพคะ
องค์ที่สามนี่องค์ท่องสีขาขาดนี่ทรง ทรงพระนามว่าพระโอรสพระราเทพเด้อ
พระโอรสพนาเทพมวลเพคะ
ส่วนองค์ที่สี่พระเดชพระนามว่าพระโอรสเจษฎา
พระโอรสเจษฎา เลิศค่ะเอาไป
ให้เจ้าดูแลพระโอรสทั้งสี่ให้เป็นอย่างดีเพื่อภายภาคหน้า
สมใจแล้วทว่ารวดีเมืองใหญ่และพี่น้องสมเด็จพระบาทไทยมีแก้วนอเมืองกุมารหน่อยสี่พระองค์ได้เกิดห่วมแล้วแต่ว่าในเทือหนาที่เป็นแท่แมนจังไดเนาะอัดโอรสทั้งสี่นี่นอ
เพคะ
ขอบคุณครูต้นด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจนะเวทีเด้อขอบคุณแม่เสียมด้วยนะครับ แต่เราไม่น่าคอยเดี๋ยว ฝากซิงเกิลไม่ล่าสุดครับของพระเอกต้นตาการนะครับผู้ไว้เด้อเธอเบอร์หนึ่งให้พี่น้องคอยเชียร์คอยสนับสนุนนะเด้อ ละตายคือยัง ให้นาง รู้ว่าฉันรักเธอ ผู้ไว้เด้อเธอเบอร์หนึ่ง ละบุญพลา ให้อยู่ถึงก้นบึงใจ ของบาย รับรอง ได้ หัก แต่นาง ละเด นอ ขอบคุณพี่ยามครับ Number one แต่ตั้งว่า I love you I love you ให้รู้ว่าฉันรักจริงในชาตินี้ที่สุดมาได้แลกเงินแต่เธอนั้นลืมจริงผู้หญิงที่ใจต้องการกับแม่กันสักกี่วันฉันก็จะรอเธอ จะรอแค่เธอเท่านั้นคืนนี้จิตฟ้าอยู่ว่าต้องเสียตัวนั้นบอกใจจะต้องมีสักครั้งเมื่อนั้น ถึงตายก็ ยอม บ่ยอมกับคำใจของอายบ่ยอมกับคำใจของอายเพราะว่าหลายนางด้วยใจคือเจ้าน่ะคือคนเดียวเท่านั้นเท่านั้นและเท่านั้นเท่านั้นไม่มันแม่นหักเธอ อย่าเพิ่ง say no ถ้าเห็นเบอร์โทรของอายอย่าเพิ่งตัดสายเปิดใจให้อายได้บ่ ว่าเจ็บหลายอายนี้มีใจจะรอไอ้นี้บ่อยากบอกผู้ชายกับเธออยากนัดอยากเจอแค่เธอเธอรู้บ้างไหม คนของหัวใจของอายหัวใจเธอเปิดถึงแม้ต้องตายหัวนี้ไว้ฉันให้เธอ เธอต้องหัวใจบอกเธอ มาเด้อดวงใจ เบิดใจบ่ฮักไผเลยน้องทั้งใจบ่ฮักไผเลยน้องช่วยตอบช่วงไผได้บ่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 หัวใจได้ไหมให้อายใจมาละแม่นฮักอายต้องต้องใต้หัว ว่าเจ้า จะมีแค่สองเราที่เข้าใจกัน ขอบคุณพี่เล็กด้วยครับขอบคุณพี่ป้อมด้วยนะ